はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิป Tips and Tricks ใน part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเทมอันหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้ในแต่ละสัปดาห์กันนะครับมันจะเป็นไอเทมที่อยู่ในตัวร้าน SG Shop นะครับมาที่เมนูหัวข้อ Shop หัวข้อแรก AC SG Shop แล้วก็ที่2นะครับ SG Shop ซึ่งมันก็จะเป็นไอเทมกล่องอันนี้นะครับซึ่งไอเทมกล่องอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวไอเทมเซตที่มันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจอยู่ด้วยก็คือจะเป็นตัวหลอด Augment สีขาวตัวนี้นะครับมันจะเป็นไอเทม N-Augment Item Protection นะครับนี่คือไอเทมอันหนึ่งที่ได้ว่าค่อนข้างจะหายากแล้วก็เวลาที่เอาไปใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีมากๆกันด้วยนะครับซึ่งไอเทมตัวนี้มันคือไอเทมอะไรกันล่ะไอเทมตัวนี้นะครับมันจะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการป้องกันหลอด Augment ของเราเนี่ยไม่ให้มีการหายไปถ้าหากเกิดเราทำการติดไม่สามารถทำ Augment เนี่ยติดขึ้นมาได้นะครับคือ Augment ที่เรามีการใส่ในตัวอาวุธกับชุดเกราะของเราเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์การติดใช่ไหมครับแบบว่าใส่1ชิ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดมันจะน้อยแบบว่ายิ่งเป็นแบบ augment แบบระดับ meta เนี่ยหลอดอันนึงก็ติด 7% ใส่ 10 หลอดก็เป็น 70% นะครับเราก็ทำการใส่ตัวเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมเข้าไปมันเป็น 100% ก็ได้แต่ว่าในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คือทำการใส่ augment แบบระดับสูงๆนะครับที่มันหายากๆเนี่ยใส่แค่อันเดียวหรือไม่ก็2อันจากนั้นก็ใช้หลอด augment เพิ่มเปอร์เซ็นต์น่ะกลบเข้าไปแทนแต่ว่ายังไงก็ตามมันจะมีโอกาสหลุดอยู่กันด้วยซึ่งถ้าหากเกิดหลุดขึ้นมาปุ๊บตัวไอเทมหลอดสีขาวเมื่อกี้นี้มันจะป้องกันเอาไว้ให้ก็คือเราจะไม่ได้เสีย augment กันไปแต่จะเป็นการเสียตัวไอเทมหลอดสีขาวเมื่อตะกี้นี้นะครับกลับมาที่ตัวร้านค้า ก็สำหรับแพ็กเกจอันนี้นะครับจะเป็นแพ็กเกจที่จะมีราคาอยู่ 450 SG ซึ่งจะ limit ว่าให้ซื้อเนี่ยได้แค่สัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือเมื่อครบสัปดาห์หนึ่งปุ๊บก็จะทำการ reset จำนวนเนี่ยกลับเป็น 1 ครั้งใหม่ก็คือจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อสัปดาห์ในราคา 450 SG นะครับซึ่งเราก็จะได้รับตัวไอเทม Protect อันนี้เนี่ยมา 3 หลอดเลยนะซื้อสัปดาห์หนึ่งเนี่ยได้มาครั้งละ3หลอด3หลอดไปเรื่อยๆส่วนอันคาร่าอันนี้มันเป็นแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด augment 10% อันนี้เหมือนกับเป็นแค่ของแถมเฉยๆนะครับแต่ไฮไลท์เนี่ยเราจะมารับไอเทมตัวนี้กันแทนก็คือ augment สีขาวตัว Augment Item Protection นะครับซึ่งทีเนี้ยหลายคนอาจจะคิดกันว่าโอ้450 SG เลยเหรอซึ่งถ้าหากใครที่เล่นมาตลอดนะครับ450 SG เนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนที่หายากขนาดนั้นยิ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับ SG จากค่อนข้างจะหลายทางไม่ว่าจะเป็นทั้งการล็อกอินจากกิจกรรมหรือไม่ก็เวลาที่มีกิจกรรมใหญ่เนี่ยก็มีการแจก SG ที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีสิ่งนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นตัวตู้ SP Scared ก็คือมันเป็นตัวตู้ที่อะไรนะ มันจะเป็นตู้ Special Scared นะครับ ที่แบบว่ามันจะแบบเราสามารถนำรวบรวมตัวบัตรเนี่ยมาทำการเปิดกันได้ ซึ่งในตัวตู้เนี่ยมันก็จะมีตัวแต้ม SG อยู่เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ยังเป็นมูลค่าที่สูงถึง 100 SG กันด้วย แล้วก็โอกาสออกเนี่ยถ้าหากเป็นตู้ปกตินะครับจะอยู่ที่ 1% อย่างน้อยๆถ้าเราเปิดสัก100 roll เนี่ยอย่างน้อยๆก็อาจจะมีโอกาสลุ้นมาสักอันหนึ่งก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถใช้บัตรการันตีในการดึงแต้ม SG ได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าSG มีน้อย แล้วรู้สึกว่าต้องการโดยด่วนเนี่ยก็คือสามารถเปิดตัวตู้ Special Scared กันได้ แล้วก็บางครั้งมันจะมีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่จะมีตู้ SP Scared เนี่ยเฉพาะของกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งมันก็จะมีทั้งบัตร Select บัตรการันตี และโดยตัวตู้เนี่ยก็จะมี 100 Star Gem 100 SG เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้แบบสนใจแฟชั่น ไม่ได้ต้องการเก็บคอลเลคชันให้ครบทุกอย่างนี้เนี่ย ก็คือสามารถเอาบัตรการันตีมาดึงเป็นตัวแต้ม SG กันได้ แล้วก็เวลาที่ทำการสุ่มตามปกติเนี่ย ก็มีโอกาสได้รับเพิ่มเติมกันด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งในจุดหนึ่งอันหนึ่งที่แนะนำว่าให้หาแต้ม SG กันได้นะครับสำหรับคนที่แต้ม SG ไม่พอ เพราะว่าอันเนี้ยก็จัดว่าเป็นของที่ถ้าหากใครแบบเพิ่งจะไม่ได้ใหม่ๆเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องแลกแล้วก็มันหา SG ยากกันเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้แบบประมาณสักกลางๆเกม เริ่มแบบเลเวลตัน 105 กันแล้วเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้ทำการแลกเจ้าสิ่งเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้ในแต่ละสัปดาห์นะครับก็ทำการเสียไป 450 SG เมื่อทำการซื้อมานะครับ เราจะไม่ได้เป็นกล่องนะทำการซื้อมาปุ๊บ มันจะเป็นไอเทมแยกออกมาเลยนี่ก็คือตัว N-Augment Item Protection นะครับ ก็ทำการซื้อเก็บอย่างเงี้ยเอาไว้ในแต่ละสัปดาห์สำหรับผู้เล่นที่เป็นระดับแบบกลางขึ้นไปเริ่มเลยว่าตันแล้ว แล้วก็ทำการเก็บเอาไว้นะครับ คือหลายคนอาจจะคิดกันว่า เอ้ย เราไม่ได้ทำ augment บ่อยขนาดนั้นซะหน่อย แต่เชื่อเถอะครับ เมื่อถึงเวลาใช้งานคุณจะใช้เยอะมาก <laughs> ตอนใช้งานทีนึงนี่มันก็จะแบบไม่ยอมติดสักที เพราะเราใส่แค่หลอดเดียวหรือไม่ก็เปอร์เซ็นต์ไม่ติดดวงไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บเอาไว้ในทุกสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เจ้าตัวไอเทมตัวเนี้ยยังมีให้เราสามารถหาซื้อได้ในแต่ละวันกันด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะต้องมีสิทธิพิเศษกันนิดนึงมาที่ตรงหัวข้อ shop นะครับ แล้วก็มันจะอยู่ที่ตรงร้านค้า Treasure Shop แบบใช้แต้ม SG ซึ่งตัวร้านค้านี้นะครับ มันคือร้านค้าที่เราสามารถนำแต้ม SG แต้มเดิมนี่แหละ มาทำการแลกของซื้อของกันได้ ซึ่งมันจะมีตัว Item Protection อยู่ในนี้กันด้วยนะครับ แต่ต้องขอย้ำก่อนว่ามันจะเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะของพรีเมียมตรงนี้นะครับสำหรับตัวร้านค้า Treasure Shop เนี่ยถ้าหากใครที่ไม่ได้มีสิทธิการใช้งานพรีเมียมจะซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอเทมตัวเนี้ยมันอยู่ในหัวข้อแรกๆเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมี mark ว่าเป็นพรีเมียมอยู่ด้วย ก็คือถ้าหากไม่ได้มีการใช้งานพรีเมียมเราจะไม่สามารถซื้อไอเทมตรงส่วนนี้ได้ทำการซื้อมา ตรงนี้นะครับก็มีการเตือนว่าคุณไม่ได้มีสิทธิ์การใช้งาน Premium Set นะ ต้องมีการใช้งานกันก่อนจะใช้งานหรือเปล่า ก็คืออันเนี้ยมันจะซื้อไม่ได้นะครับ คือตอนเนี้ยผมไม่ได้มีการใช้งานพรีเมียมก็เลยไม่สามารถซื้อได้ ซึ่งอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นการสุ่มออกมาในตัวร้านค้า Treasure Shop นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะสามารถกดที่ร้านค้าตรงนี้ได้ฟรีๆวันละ 1 ครั้ง แล้วก็ถ้าหากใครมีการใช้งานพรีเมียมคุณจะมีรีฟรีอีกเพิ่มอีกหนึ่งครั้งด้วย ก็คือถ้ามีพรีเมียมเนี่ยก็คือสามารถรีร้านค้าเนี่ยได้ฟรีๆวันละ 2 ครั้งกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าดวงดีก็ได้เจอกับตัว Item Protect ซึ่งมันจะราคาอยู่ที่ 120 SG นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็คือสามารถทำการซื้อเก็บกันได้ในแต่ละวันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการสุ่มที่มันจะออกมา แล้วก็ต้องมีสิทธิ์ในการใช้งานตัวพรีเมียมบัตรใบนี้กันด้วย อ่ะ อันนี้ขออัปเดตกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้บัตรพรีเมียมเซ็ตเนี่ย มันจะเป็นแบบบัตรดำทองกันแล้วนะ เพิ่มความ พรีเมียมให้กับการใช้งานของเรานะครับ ก็แบบว่าแค่เปลี่ยนตัวไอเทมโลโก้เฉยๆ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็แบบว่ามีการล็อกอิน มีการใช้งาน My Shop เพิ่มเติม มีวัน PSO2 Day ก็แจกของเยอะขึ้น blah blah อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอันนี้จะเป็นเฉพาะของตัวพรีเมียม แต่สำหรับคนปกติทั่วไปนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้แลกตัวไอเทมตัวเนี้ยเซ็ตเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เอาไว้เก็บเอาไว้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาใช้งานเนี่ยจะได้สามารถหยิบมาใช้งานกันได้นะครับ ยิ่งหลังๆเนี่ย augment เปอร์เซ็นต์ติดมันแค่ประมาณสัก 7%กลัวๆเหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่านี้ก็ได้ แล้วมันก็จะต้องลุ้นในการติดเยอะนิดนึง ถ้าใครดวงดีก็ติดไป แต่ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ย อย่างน้อยๆมี item protect เนี่ยป้องกันเอาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการซื้อตัวไอเทมN Augment Item Protection ไอเทมป้องกันหลอดสีขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวการใช้งานไอเทมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในคลิปอื่นๆกันแล้วกันนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน